ทุกคนจากความเดิมครั้งที่แล้วนะคะ ที่พี่กุ๊กกุ๊กกับบินโดรนแล้วก็เจอปีศาจหนอนยักษ์สีดำอ่ะคือตอนนี้นะเราอ่ะเจอมันอีกแล้วนะ มันยังไม่หายไปแล้วมันก็ยังกินรถตลอดเวลาเฮ้ยน่ากลัวมากเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์มันอีกครั้งนะคะว่าวันนี้มันจะทำพฤติกรรมอะไรเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกริ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้ากดแล้วไปบินโดรนดูหนอนกันเลยไปทุกคนตอนนี้นะคะโดรนของเรานะคะอยู่ตรงสนามกีฬานะคะ ที่มันมีหนอนสีดำนะคะมันเป็นหนอนตัวใหญ่นะสีดำแล้วก็ปากแดงๆนะวิน่ากลัวมากตัวมันนะลำตัวมันติดระเบิดด้วยแต่มันอยู่แถวนี้นี่นะเฮ้ยแล้วมันหายไปไหนอะ เฮ้ยก่อนหน้านี้พี่กุ๊กกุ๊กเห็นหลุมมันอยู่แถวนี้นี่นะ เฮ้ยหรือว่าโดรนของเราอะบอกพิกัดผิดพลาดนะ อาจจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวลองขับดูก่อนนะคะทุกคนเฮ้ยตรงไหนเฮ้ย มันโผล่มาแล้ว นี่ไง อุ้ยดูลำตัวมันดิมันเหมือนก้อนระเบิด5ลูกเลยทุกคน นี่เราแค่เห็นลำตัวข้างๆมันนะเฮ้ยมันไปไหนอะ <gasps> มีรถผ่านมาอย่าบอกนะว่า มันระเบิดรถอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ เฮ้ยแต่รถคันเมื่อกี้เหมือนจะหนีทันนะคะแต่ว่ามันพยายามแบบพ่นระเบิดใส่รถอะเฮ้ยโคตรโหดเลยทุกคนเฮ้ยแต่ตอนนี้มันหนีไปแล้วนะเอาแล้วมันหนีเข้าไปลงหลุมไหนอะทุกคนโคตรโหดเลยอะไอปีศาจหนอน ก้อนระเบิดเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนปีศาจที่เป็นลูกครึ่งกับก้อนระเบิดแล้วก็เป็นงูเป็นหนอนนะคะโคตรโหดเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวนะสถานที่เดียวกับโดรนครั้งที่แล้วเฮ้ย นี่มันเป็นสถานที่เดียวกับไอ้ โดรนหุ่นยนต์ยักษ์ครั้งที่แล้วนี่เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้สองตัวนี้มันอยู่ด้วยกันนะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเรามาบินโดรนดูกันไป อันนี้คือจุดที่เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมที่มีกุ๊กกุ๊กเห็นไหม นี่มันโดรนยักษ์โดรนบินได้ยักษ์หุ่นยนต์โดรนยักษ์ มันเป็นหุ่นยนต์โดรนนะคะที่เกิดจากนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างขึ้นมานะทุกคนนะเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าดูดิมีขาประมาณ6ขาเป็นหุ่นยนต์แมงมุมอะที่มันสามารถแบบอยู่ข้างในได้นะแต่ตอนนี้นะมันเป็นหุ่นยนต์ที่รู้ตัวเองนะคะ มันพ่นควันพิษเอ้ยไม่ใช่สิพ่นลำแสงเลเซอร์เผาไหม้รถบรรทุก ทุกคนมันเผาไหม้รถบรรทุกที่สัญจรผ่านไปผ่านมาอุ้ยนี่นะถ้ามีรถผ่านไปผ่านมานี่มันสามารถเผาได้อุ้ย เฮ้ยดูดิการย่างกรายของขามัน เป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าเป็นตัวร้ายนะคะจากวิทยาศาสตร์ตัวร้ายนะก็เกิดกลายเป็นตัวร้ายเลยแล้วมันจะเดินไปไหนอะเฮ้ย คนเกิดเหตุไม่คาดฝันตอนนี้ โดรนยักษ์ปะทะหนอนยักษ์ดำเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันหรือเขาเป็นพวกเดียวกันนะเพราะสีเหมือนกันเขาอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้นะเราอย่าประมาทไปนะคะ เรามาดูกัน ตอนนี้ มันประจันหน้าเฮ้ย มันพ่นระเบิดใส่กันเฮ้ยจากตอนนี้นะโดรนโจมตีก่อนนะคะโดรนยักษ์โจมตีหุ่นยนต์โดรนโจมตีแล้วก็ไอ้ ปีศาจหนอนดำนะคะมันก็กำลังสู้นะคะมันก็โอ๊ยปีศาจหนอนดำไม่สู้เลยทุกคนเอ้าปีศาจหนอนดำหายตัวไปเหรอ เฮ้ยแสดงว่าปีศาจหนอนดำไม่สู้เอ้าแล้ว แสดงว่าเลเวลความโหดไอ้โดรนเอ้าบินไปแล้ว เฮ้ยแสดงว่าเลเวลความโหดไอ้โดรนมันสุดกว่าเลยนะทุกคนนะเฮ้ยถ้าอย่างงี้นะแสดงว่าไอ้โดรนเนี่ยโหดจริงเรามาดูกันต่อ อันนี้จะเป็น อะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนตอนนี้มันบินมาอีกแล้วนะเฮ้ยมันบินไปก็บินมาบินมาก็บินไปคือบินเป็นนกเลยอ่ะเฮ้ย แต่ว่ามันกำลังมาอยู่ตรงนี้สังเกตการอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่กูว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะเฮ้ย มันย้ายถิ่นมาโจมตีกันเฮ้ยทุกคนตอนนี้เฮ้ยตอนนี้หุ่นยนต์โดรนมันกำลังโจมตีหนอนดำนะคะเราเอาใจช่วยหนอนดำด้วย เฮ้ยตอนนี้หนอนดำพังงาบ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 คือตอนนี้นะหนอนดำหนีก็มาอยู่ตรงที่หุ่นยนต์โดรนเอ้าทำไมหุ่นยนต์โดรนบินหนีอ่ะ เอาเดี๋ยวนะ บินไปเอ้า เฮ้ยมันมุดหลุมหนีไปหนึ่งตัวอีกตัวบินหนี เฮ้ยหรือว่ามันจะรู้ว่าเราแอบบินโดรนดูมันนะ เราบินโดรนดูห่างๆดีกว่าทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้นะพี่กุ๊กจะบินโดรนอยู่ด้านนอก กลัวมันโจมตีโดรนไงเพราะมันเป็นหุ่นยนต์โดรนยักษ์อ่ะอุ้ยนี่มันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของโดรนเลยนะทุกคนนะ นี่อันนี้คือ บ้านนะคะ เฮ้ยแต่ว่า ถ้ามันโจมตีนี่คือบ้านตรงนี้นี่พังนะพังราบไปหน้ากรองเลยนะทุกคนนะ ทุกคนถ้าได้ยินเสียงไอ้ปีศาจนี้นะมันจะเป็นเสียงแบบว่าเหมือนเสียงหุ่นยนต์นะเฮ้ยตรงนี้ไม่มีอ่ะไปกันต่อคือตอนนี้นะเราจะดูตรงสนามแล้วกันนะเพราะว่ามันน่าจะ <gasps> ทุกคนเราเจอหุ่นยนต์โดรนยักษ์อยู่ตรงสนามบอล เฮ้ยเมื่อกี้อาจจะมีคนเล่นฟุตบอลแล้วก็วิ่งหนีหัวหกก้นขวิดไปแล้วนะเฮ้ย ดูดิดูท่าทางมันดิเฮ้ยเราบินโดรนอยู่ห่างๆอย่าห่วงๆดีกว่า คือตอนนี้นะเรายังไม่รู้เลยว่าการต่อสู้ระหว่างไอปีศาจหนอนดำกับปีศาจอันหุ่นยนต์โดรนเนี่ยใครชนะนะคะทุกคนถ้าทุกคนเชียร์ใครอะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ เฮ้ยหุ่นยนต์โดรนหรือหนอนนะคะเฮ้ยแต่ว่า เฮ้ยมันมาแล้วนี่ นี่ทุกคนตอนนี้หนอนพุ่งใส่หุ่นยนต์โดรนแล้วก็ หุ่นยนต์โดรนเหมือนกันกำลังจะระเบิดเฮ้ยหนอนบินไปแล้วก็หุ่นยนต์แล้วก็บิน ว้าวบินใส่โดรนแตก ทุกคน มันสู้กันจนโดรนพี่กุ๊กกุ๊กแตกมา